สามเหตุผลที่ธุรกิจคุณไม่มีลูกค้า สวัสดีค่ะ อยู่กับแขนะคะ วันนี้นะคะ แขจะมาพูดถึงเรื่อง สามเหตุผลที่ทำไมธุรกิจของคุณเนี่ยไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการหรือว่ามาสั่งซื้อสินค้าของคุณ มีนักเรียนหลายคนเลยนะคะที่เข้ามา consult กับแขแล้วก็ติดปัญหานี้กันเยอะมาก เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์เยอะแล้วนะคะทำเพจมาระยะหนึ่งละ แต่ก็ยังไม่มีลูกค้าเป็นเพราะอะไรนะคะ แขก็เลยลองเข้าไปดูในเพจเขาดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเพจเขาเนี่ยยังขาดอะไรอยู่บ้าง มันยังมีข้อไหนที่มันยังไม่ได้คุณภาพบ้างนะคะ ก็เลยมองเห็นจุดจุดหนึ่งนะคะที่หลายคนเลยนะคะติดปัญหาตรงนี้อยู่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งเลยค่ะนะคะ คุณไม่ได้กำหนดกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจนนะคะ วันนี้กลุ่มลูกค้าของคุณคือใคร คุณต้องกำหนดให้ชัดเจนนะคะ วันนี้คุณทำธุรกิจเพื่อกลุ่มคนอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ กลุ่มคนนั้นน่ะเขาทำอาชีพอะไร นะคะ เขามีความชอบหรือว่าเขามีความสนใจในเรื่องไหน นั่นแหละคุณจะต้องระบุให้ชัดเจน แบ่งออกมาให้ชัดเจนว่าธุรกิจของคุณเนี่ยทำขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมาเพื่อใคร เพราะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยบอกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเหมาะกับทุกคนเลยที่มีกำลังซื้อ แต่ถามว่าทุกคนต้องการบริการหรือว่าสินค้าของคุณไหม ก็ไม่ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยไปวิเคราะห์นะคะสินค้าหรือบริการของคุณก่อน ว่าสินค้าของคุณน่ะมันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าอายุเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ แล้วกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไร นะคะแล้วเขามีความชอบมีความสนใจในเรื่องไหน แล้วคุณก็ทำการแยก แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มย่อยๆ เพื่อที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อที่สองนะคะ อย่างที่แขบอกเลยนะคะ กลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มนะมีความต้องการไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าวันนี้กลุ่มลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มนักศึกษา แต่คุณทำคอนเทนต์หรือว่าออกมานำเสนอบริการของคุณเป็นทางวิชาการจ๋าไปเลยอย่างเงี้ย ถามว่ากลุ่มนักศึกษาเขาจะสนใจไหม เขาก็ยังไม่สนใจถูกต้องไหมคะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องเจาะกลุ่มลูกค้าให้มันชัดเจนนะคะ เพราะว่ากลุ่มแต่ละลูก ลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความต้องการ มีความสนใจ มีความอยากได้ไม่เหมือนกัน ต่อให้เป็นสินค้าเหมือนกัน แต่การสื่อให้ลูกค้าเห็น ก็สามารถแยกลูกค้าได้ด้วยเช่นกัน ถ้าวันนี้คุณเจาะกลุ่มนักธุรกิจ แต่คุณทำแนวแบบน่ารักน่ารักคิคุอโนเนะอะไรของคุณเนี่ย แค่ถามหน่อยว่ากลุ่มนักธุรกิจอ่ะจะมาซื้อสินค้าคุณไหม ก็ไม่ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าของคุณมันต้องชัดเจน และการทำคอนเทนต์หรือว่าการนำเสนอสินค้าของคุณเนี่ย มันก็ต้องชัดเจนไปในแนวทางเดียวกันกับกลุ่มลูกค้าของคุณด้วย ข้อที่สามนะคะ สาเหตุที่คุณไม่มีลูกค้าเข้ามาเลย นั่นก็คือคุณยิงแอดหากลุ่มลูกค้าที่ไม่มีกำลังซื้อสินค้าของคุณค่ะ หลายคนเลยติดปัญหาตรงนี้มากนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าลูกค้าในกลุ่มลูกค้าของฉันเนี่ยไม่มีกำลังซื้อหรอก ถ้าเกิดว่าเราตั้งราคา สมมุติว่าสมมุติว่าปากกาแท่งเนี้ยนะคะคุณตั้งราคาไว้ สองพันห้าร้อย แต่กลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยมีกำลังซื้อแค่ หนึ่งพัน บาท แล้วทำไมคุณไม่เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายที่เขามีกำลังซื้อ สองพันห้าร้อย บาท นึกภาพออกไหมคะ ดังนั้นนะคะ เวลาตั้งกลุ่มเป้าหมาย เวลาเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ก็ให้เลือกกลุ่มที่เขามีกำลังซื้อสินค้าเราดีกว่า แล้วมันก็จะไม่เหนื่อยในการขายของของคุณด้วย นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจแล้วก็ยิงแอดอยู่นะคะ ก็เอาสามข้อนี้ไปปรับใช้ได้นะคะ ธุรกิจของคุณทำไมมันไม่ได้ลูกค้า อันดับแรกเลย ไปดูนะคะ กลุ่มลูกค้าของคุณก่อน มันกว้างเกินไปไหม เพราะว่าไม่ใช่คนทุกคนบนโลกนี้นะ ที่จะต้องการสินค้าของคุณ โอเคไหม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ